สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรรชัยโทรคุยกระติกแล้วปมเวลาภาพถ่ายคู่แตงโมความจริงคือจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดากับอีกหนึ่งประเด็นใหม่ที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยกับภาพถ่ายของแตงโมกับกระติกอิสรินผู้จัดการส่วนตัวนาทีอยู่บนเรือที่มีวิวฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปดซึ่งไฟสว่างสวยงามมากระบุเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีแต่มีข้อมูลว่าสะพานพระรามแปดปกติจะทำการปิดไฟสลิงช่วงสามทุ่มทุกวันทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีการแก้ไขเวลาในภาพดังกล่าวหรือไม่ล่าสุดหนุ่มกรรชัยระบุว่าได้โทรคุยกับกระติกและได้รับการยืนยันว่าไม่ได้แก้ไขเวลาในภาพเพราะเป็นคนโลเทคทำไม่เป็นและไม่รู้จะทำเพื่ออะไรตอนถ่ายภาพก็เห็นว่าสะพานสวยดีไม่ได้สังเกตว่าไฟที่สลิงเปิดหรือปิดแต่เห็นว่าไฟบนหัวเสาเปิดอยู่ก็ถ่ายแบบไหนหมดปรับแสงอัตโนมัติท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ